สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ รับผลิตงานเสื้อกีฬาเสื้อทีมเสื้อกลุ่มเสื้อที่ออกแบบได้นะคะ ทุกชนิดเลยค่ะสำหรับใครที่มีดีไซน์งานเสื้อสวยๆนะคะ แล้วก็อยากผลิตลายเสื้อที่เป็นลายของตัวเองรวมถึงงานสกรีนโลโก้พิมพ์โลโก้ต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อแล้วก็สั่งมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะมีงานสวยๆมาฝากนะคะ เป็นงานเสื้อบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ จะเป็นงานโทนสีดำนะคะ ความพิเศษของเสื้อก็คือเสื้อแต่ละตัวของทางร้านนะคะ เราให้ลูกค้าค่ะ สามารถออกแบบนะคะ แล้วก็ ใส่โลโก้ ใส่ชื่อใส่เบอร์นะคะ ใส่สปอนเซอร์ได้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ อยู่ที่ดีไซน์ว่าต้องการงานเสื้อแบบไหนนะคะ เหมือนกับทีมนี้ค่ะสำหรับงานเสื้อนะคะ เรียกว่าเป็นงานคอวีค่ะ คอวีทำขอบคอสองชั้นนะคะ เป็นโทนสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองตัดกับสีดำเด่นๆเลยค่ะ คอเสื้อนะคะ คอเสื้อแขนเสื้อซ้ายขวานะคะ เล่นขอบหมดเลยค่ะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเสื้อนะคะ ส่วนด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นงานโทนสีสีดำเลยค่ะ เป็นงานสีดำล้วนนะคะ แล้วก็จะเด่นด้วยเรื่องของสีนั่นเองค่ะ เหมือนกับด้านหน้านะคะ ด้านหน้าจะมีชื่อทีมนะคะ มีชื่อทีมติดอยู่ แล้วก็จะมีเบอร์ของนักกีฬาอยู่ด้วย แล้วก็ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นชื่อของเจ้าของเสื้อนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์นักกีฬาค่ะ งานฟอนต์งานเบอร์นะคะ ลูกค้าเลือกแล้วก็ออกแบบได้นะคะว่าต้องการแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ มีความพิเศษเพิ่มเติมค่ะ สมมุติว่าเอ่ออยากใส่รายละเอียดของสปอนเซอร์นะคะ ใส่ได้ทั้งตัวเลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเราเหมาไปทั้งตัวแล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องการดีไซน์แบบไหนนะคะ ก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติมให้นะคะ ด้านข้างลำตัวนะคะ ถ้าสังเกตดีๆด้านข้างลำตัวนี้นะคะ ก็จะมีแถบที่เป็นแถบสีเหลืองๆด้วย ก็จะสามารถใส่ได้นะคะ หรือว่าต้องการเป็นสีอื่นก็ระบุได้เช่นกันนะคะ เพื่อให้งานเสื้อนะคะ ลงตัวแล้วก็ถูกใจลูกค้ามากที่สุดนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครอยากติดต่อทางร้านนะคะ ทักมาคุยกันได้นะคะที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ แอดไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะที่ แอท พูสปอร์ต นะคะ ใส่ตัวแอดกันนะคะ P O O L Pool ค่ะ S P O R T Sport นะคะ แอท พูสปอร์ต ก็ทักมาคุยกันได้นะคะ หรือจะมาที่หน้าร้านนะคะ มาที่ทวีวัฒนาซอยเก้านะคะ ร้านเราอยู่กรุงเทพนี่เองค่ะ แล้วก็จะมีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ อยากได้งานเสื้อแบบไหนก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าเสื้อทุกตัวนะคะ เสื้อทุกตัวทุกสีนะคะ เป็นงานผลิตใหม่ทั้งหมด สามารถสั่งได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คเลย เพราะว่าลูกค้าใช้ด่วนมาก เดี๋ยวจะใช้ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรียกแกร็บมา แล้วก็จะส่งได้เลยค่ะสำหรับงานโซนกรุงเทพปริมณฑลนะคะ นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพนะคะ งานด่วนมากเรียกแกร็บมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ